ตอนเอสกับลูฟี่ตกอยู่ในอันตราย โคบี้เดินเตะขาเตียง ไอ้พวกสารเลว โอ้ยสัตว์ กูจะรั่ว กูจะรั่วกราบสวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อนิมีมรายการที่จะพาคุณมาฮากับมีมอนิเมะรายสัปดาห์ เออ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมกันเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไป มีน้องเหมือนกัน มีรอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนกัน ใช้ไฟเหมือนกัน เป็นโดนัทเหมือนกันฮะ เส้นบางๆ ระหว่างกดขำกับกดเศร้า Galaxy Impact เวอร์ชั่นเรี่ยวแรงถดถอยลงไปเยอะของคุณปู่กาบเอาจัดตอนนี้คือพลังเบอร์ระเบิดระเบ้อเอาเกิน ถ้าตอนนั้นเซนโกคุไม่หยุดกราฟไว้โอ้เละกูพูดได้คำเดียวว่าเละ map แตกเบอร์ๆโดนโคบี้ด้วย ไอ้เหี้ยโคบี้ไม่โดนเหรอวะ ก่อนหน้านี้ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งเว้ยที่แบบพูดถึงหมัดราชาที่เดโรซ่าไอ้เหี้ยนั่นชาร์จชาร์จเป็นวันอ่ะอันอันนี้มันแบบ หมัดราชากูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ลูฟี่ และนี่คือโคบี้กับกาฟส่วนนี่คือเอสเหี้ยกูตายแล้วไอ้สัสฉันยังเป็นหลานปู่อยู่ไหม รักเท่ากัน เออ รักเท่ากัน พอเข้ามอต้น ฉันก็ถูกรุ่นพี่มสามชวนขึ้นเตียงทันที มันควรเป็นฉันไม่ใช่แก มันคือโดนข่มขืนอ่ะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในมุมมองเรานะ เออ กูอยากโดนข่มขืนว่ะ ไม่ได้ เออ ไม่ได้ ยูกิโคตรเด็ดอ่ะ เด็ดย่าไออาเรียแดกอ่ะเฮีย กูจะรั่ว กูจะรั่วไอ้เหี้ยโคตรเอาไอ้ มีมนี่โคตรเอาไอ้สัสยูกิปั่นกว่าจักรยานอีก เฮีย เฮีย เฮียกูจะหลุดตอนเอสกับลูฟี่ตกอยู่ในอันตราย โคบี้เดินเตะขาเตียง ไอ้พวกสารเลว โอ้ยสัสเป็นแฟนวันพีซนั่นสิ ปู่ทำไมปู่ทำอย่างนั้น พ่อเพื่อนก็อยากได้ ตัวร้ายก็ขยันออกตามล่าทำไมถึงอยากได้กันขนาดนั้นนะ กูละสงสัยจริงๆ เขาอยากจะได้อะไรกันนะคุณผู้ชม ใหญ่จะเท่าหัวอยู่แล้ว เองไม่รู้เรื่องไงว่าเขาแย่งอะไรกัน ไม่เห็นหรอว่าฟุตบอลกำลังร้องไห้ เลิกเงี้ยแล้วไปเตะบอลกันแต่เหี้ยอะไรนี่เกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยคอมเมนต์ในโลกนี้ ไม่มีใครเก่งเท่าข้าอีกแล้ว ฉันจะเก่งขึ้นแล้ววันนั้นเรามาดวลกัน ย่อมได้ งั้นข้าจะรอวันที่ได้พบกันพาราไลส์เอาโทษทีพี่มันเหลี่ยม พระเอกที่ดีเขาไม่เลือกวิธีกันหรอก ไอ้เหี้ยโคตรจะเหลี่ยม คนอื่นใช้ skill คุม monster มาบุกเมือง แต่พระเอกอยากได้มาทำฟาร์มส่งจดหมายเฝ้ายาม ความคิดมันดีนะเอาตรงๆ จริงเหรอวะพระเอกสายฟาร์มอ๋อ ขยันอนาคตไกล <laughs> อ๋อนี่ไง พาวเวลเป็นตัวอย่างที่ดีไงเมื่อเราคุมมอนให้เป็นแรงงาน <laughs> ก็มันไม่ใช่พาวเวลเออเฮียนี่ก็ความคิดพิลึกถอดชุดทิ้งไปซะเซรัสเอ๊ะชุดเธอเด่นเกินไปเลยต้องเปลี่ยนหน่อยอ๋องี้นี่เองแต่ฉันว่ามันเด่นกว่าเดิมนะเอาจริงๆไหมมึงเปลี่ยนชุดอะมึงเปลี่ยนมาเป็นสีขาวแต่ว่าสภาพเนี่ยไม่ได้ต่างจากเดิมเลยมันไม่ได้เด่นที่ชุดหรอกเอาจริงๆอะ <laughs> ทุกคนก็คนก็รู้ว่ามันเด่นที่อะไร เปลี่ยนชุดเปลี่ยนสีเออไอ้เหี้ยแค่เปลี่ยนสีคือลือเหมือนเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่เกี่ยวนะนี่ไม่เกี่ยวเมื่อผมเห็นเพื่อนผู้หญิงทำแล้วน่ารักดีผมเลยลองทำดูบ้าง เรื่องบนเนี่ยริริสะนะครับแล้วก็เรื่องล่างเนี่ยจะเป็นไอไอเกียนเนี่ยเออออกทุกสัปดาห์อยู่แล้วคุณผู้ชมไปตามดูได้นะ เอช พี เริ่มต้นหนึ่งแต่พออันตราย เอช พี เพิ่มสูงได้ไม่จำกัดไม่มี skill ป้องกันแต่คนมาโจมตีจะติดสถานะพิษไปด้วยไม่มี skill โอ พี แบบคนต่างโลกคนอื่นแต่ส่งพวกมี skill โอ พี กับโลกเดิมได้มึงแทบจะเป็นตัวแก้ bug ประจำเรื่องละตัวละครชายอ่ะพี่ไม่เน้นพี่เน้นไปที่เทพธิดางาดีจ้ะไอเราก็ชอบซะด้วย <laughs> ก็มันขายได้เออใช่ไหมก็มันขายได้ พระเอกนี่อย่างเหี้ยเลยดู คุณนึกว่าจ้าถิงจา เออวิธีการคัดเลือกนักบวชหญิงในเรื่องนี้ทั้งชัดเจนดีจริงๆเขาเลือกกันที่อะไรวะไม่รู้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  <laughs> ถ้าคุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆเนี่ยเราก็จะพบว่าวิธีการคัดเลือกเนี่ยมันไม่ได้ยากเย็นอะไรนะผมแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยดูไปที่ภาพด้านขวาของมีม ไม่เคยดูถูกวิวปกป้องวิวมาตลอดคอยสนับสนุนให้วิวได้ซีนเท่ๆแต่ก็ยังนกอยู่ดีตอนจบ นางเอกตายเยอะแยะครับอืมใช่เปล่าดูหมิ่นตัวเองเฉยๆไม่ตอบโต้แต่พอดูหมิ่นทัวร์อภัยให้ไม่ได้มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ผู้ที่ดูถูกชูครีมโอเคเข้าใจได้ เหมือนกันเลยสายกล้ามเนื้อเนี่ยหนีออกจากคุกไปได้สมกับเป็นหลานฉันจะหาคำตอบแทนอาจารย์ดีจริงๆที่ได้เธอเป็นศิษย์เอาเข็มอิรุมิออกจากหัวโตขึ้นเยอะเลยนะคิรัวเปิดประตูโดยที่ไม่พังเก่งมากเลยมัช ไอ้เหี้ย มึงเปิดประตูเป็นสักทีมีใครรอมาร์ซีซั่นสามเหมือนผมไหมเอออยากรู้มากอยากรู้มากอยากรู้ว่าพระเอกมันจะแบบ มันจะทำยังไงมันเก่งขึ้นได้อะเออถ้าไม่ติดว่าเป็นน้องสาวถ้าไม่ติดว่าชื่อเรื่องเธอจะมีอะไรไปสู้จริงอาเรียจะมีอะไรไปสู้อ่ะเอาจริงๆนะตอนเนี้ยผมเชียร์น้องยูกิสุดๆเลยเอ้ย เบียวในอนิเมะและนี่คือเบียวในชีวิตจริงเอามันไปตรวจเยี่ยวเดี๋ยวนี้จุดแข็งชอบดูอนิเมะจุดอ่อนสเปคเริ่มไม่ใช่มนุษย์ไปให้สุดแล้วอยู่ที่โปเกมอน <laughs> เฮียเลย มึงจะชอบฟูชิกินานิไม่ได้นะเพื่อนเฮ้ย คอมเมนต์ เออเป้าหมายชัดเจนมากหากการล่อแม่ชีนั่นเป็นบาปผมก็จะแบกรับบาปนั้นไว้เองไอ้สัตว์ อย่าหมกมุ่นเออสิบอันดับเหตุผลการดูโค้ดกีอัตภาคใหม่อันดับหนึ่งดูธรรมะธรรมโมบ้างดีเออ ไอ้สัตว์ เมื่อแม่ชวนไปตลาด เอ้ย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์คิดดีไม่ได้เลยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยโอเคไปตลาดแหละ light novel อนิเมะมังงะมึงใครเนี่ยจริงเหรอสามเวอร์ชั่นคนละแบบหมดเลยเหลือจะเชื่อจริงเหรอถ้าคุณมีฮาคิสังเกตเห็นอนาคต แล้วแฟนกำลังจะบอกเลิกจะทำยังไงอ๋อลืมไปคุณไม่มีแฟน เย้ฉันรักคุเสะคุงฉันไม่ยกคุเสะคุงให้หรอกนะแต่ในระหว่างที่เธอกำลังขิงกันลาสบอสกำลังทำคะแนนยับเลยชาใส่แยมสตรอเบอรี่ไอ้เหี้ยเออมีใครสงสัยเหมือนผมตอนดูปะเขากินชากับแยมสตรอเบอรี่เหรอวะมันมันเข้ากันเหรอ มีใครเคยกินไหมคือผมตอนนั่งดูผมแบบ โอ้ what the fuck และนี่คือจังหวะพลิกเกมของอนิเมะแต่ละเรื่องให้คาถาฮาริมย้อนกลับใส่พระเจ้าพกรูปเพื่อนกับไอดอลทำให้คำสาปเสียสมาธิถ่วงเวลาโดยการหันก้นใส่ลาดบอส แอบใจเกเรนะเราอะ แล้วตูดสวยเชียว เออกินข้าวอยู่มีพุ่งอ่ะ กูจะรั่วไหนบอกว่ามีแค่ผมทั้งที่เธอยังไม่โกนหมอเดี๋ยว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 ขันหัวเลยว่ะรุ่นนี้ใช้เทปกาวแปะแล้วดึงเฮียอะไรครับเนี่ยกุมหมวกฟางที่ไม่มีซันจิ ไอสัตว์ โอเคครับ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้นะเสียดายนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยมีมีมน้อยไปหน่อยโดยเฉพาะมีมของสลามนะครับเพราะว่าสลามทีนี้งดเนาะเออมีเป็นแบบตอนแบบตอนเสริมขึ้นมาแทน น่าเสียดายนะครับและมีมที่ผมให้เป็น เอ็ม วี พี ของ part นี้นะครับก็คือมีมนี้ ยูกิโคตรเด็ดอ่ะเด็ดย่าไออาเรียแดกอ่ะ <laughs> และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ามีมไหนที่ควรจะเป็น เอ็ม วี พี ของ part นี้ <laughs> โอเคก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเออคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าชอบมีมไหนที่สุดแล้วเจอกันคลิปหน้า อืม